สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ The Deep Dive นะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าเป็นประเด็นร้อนในสังคมเลย เป็นเรื่องความขัดแย้งในครอบครัวที่ถึงขั้นลูกสาวออกมาประกาศผ่านโซเชียลมีเดียขอตัดขาดจากคุณแม่แท้ๆเลยค่ะ
ครับ เป็นข่าวที่คนให้ความสนใจเยอะมากทีเดียว
ใช่ค่ะ เหตุผลหลักๆ ที่ทางลูกสาวอ้างก็คือ คุณแม่นำรูปของเธอ แล้วก็รูปลูกๆ ของเธอ ซึ่งก็คือหลานของคุณแม่เองเนี่ย ไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม สร้างความเดือดร้อนให้เธออย่างมาก เราก็รวบรวมข้อมูลมาจากหลายที่นะคะ ทั้งบทสัมภาษณ์ รายงานข่าวเอ่อไม่ว่าจะเรื่องเล่าเช้านี้ ข่าวช่องวัน หรือข่าวช่องแปดซึ่งก็พยายามเสนอภาพจากทั้งสองมุมมองนะ
ครับผม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือไม่ได้จะไปตัดสินว่าใครผิดใครถูกในเรื่องส่วนตัวนะคะ แต่อยากจะมาลองสำรวจดูว่าแต่ละฝ่ายเขามองเรื่องนี้ยังไง แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ แก่นของปัญหาที่มันซ่อนอยู่ข้างใต้ คือ เรื่องการเอาตัวตนหรือเอารูปภาพของคนอื่นไปใช้ในโลกออนไลน์ โดยที่เจ้าตัวเขาเอ่อไม่อนุญาต ซึ่งไม่ว่าเหตุผลจริง ๆ มันจะเป็นอะไรก็ตาม การทำแบบนี้มันส่งผลกระทบเยอะจริง ๆ ค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ
ทีนี้เรามาดูที่ฝั่งลูกสาวก่อนนะคะ อายุ ยี่สิบแปด ปี เธอบอกว่ามันสุดจะทนแล้วจริง ๆ ที่คุณแม่วัย หกสิบเอ็ด ปีเนี่ย เอารูปเธอ แล้วก็รูปลูกๆของเธอไปสร้างเป็นโปรไฟล์ปลอมขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ใช้โปรไฟล์นั้นไปพูดคุยกับผู้ชายหลายคนเลยนะคะเอ่อมีทั้งพระภิกษุด้วย เพื่อจะหลอกลวงเอาเงิน โดยอ้างว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
อืม
ที่มันหนักไปกว่านั้น คือมีผู้เสียหายบางคนมาทวงเงินกับตัวลูกสาวโดยตรงเลยค่ะทำให้เธอเดือดร้อนเสียชื่อเสียง เธอก็ยืนยันนะคะ ว่าเคยเตือนคุณแม่ไปหลายครั้งแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมนี้
ครับผม ในขณะที่ทางฝั่งคุณแม่เอง ท่านก็ออกมายอมรับนะครับว่าเอารูปไปใช้ จริง อันนี้ยอมรับ
อ๋อยอมรับเหรอคะ
ครับ แต่ยืนยันว่าแค่เอาไปตั้งเป็นรูปโปรไฟล์สำหรับเล่นเกมออนไลน์เท่านั้นเอง ไม่ได้มีเจตนาจะไปหลอกลวงเงินใคร หรือว่าเอ่อคิดจะหาประโยชน์อะไรจากลูกจากหลานเลย
อือหือ
ครับ ท่านก็แสดงความเสียใจนะครับ แล้วก็ยอมรับผิดในส่วนนี้บอกว่า ถ้าลูกอยากให้กราบเท้าขอโทษเนี่ย ท่านก็ยอมทำแต่ท่านก็เสียใจเหมือนกันที่ลูกสาวขุดเรื่องในอดีตขึ้นมาพูด แล้วก็มาประกาศตัดแม่ตัดลูกกันแบบนี้ แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้โกรธลูกนะ ยังรักเหมือนเดิม
ค่ะ นี่คือจุดที่ข้อมูลมันเอ่อขัดแย้งกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ฝ่ายหนึ่งเชื่อมั่นว่าเป็นขบวนการหลอกลวงเงินจริง ๆ แต่อีกฝ่ายก็ยืนยันว่าแค่เล่นเกมสนุกๆ เท่านั้นเอง
ใช่ครับ แต่ก็นั่นแหละค่ะไม่ว่าข้อเท็จจริงเรื่องการหลอกลวงเงินมันจะเป็นยังไงกันแน่ ประเด็นสำคัญที่มันปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ การนำรูปคนอื่นไปใช้สร้างตัวตนปลอมๆขึ้นมา ในโลกออนไลน์ โดยที่เจ้าของรูปเขาไม่ยินยอมเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
มันคือจุดเริ่มต้นของปัญหาเลย มันเหมือนการเอ่อขโมยตัวตนกันไกลๆเลยนะครับ ใช่ครับ แล้วเรื่องนี้มันก็มีมิติทางกฎหมายที่เอ่อน่าสนใจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ จากข้อมูลที่มีการพูดถึงเนี่ย กฎหมายไทยระบุไว้ค่อนข้างชัดเจนว่าลูกเนี่ยไม่สามารถฟ้องร้องบุพการี หรือก็คือพ่อแม่ ปู่ย่าตายายได้โดยตรงนะครับ ทั้งในทางแพ่งและทางอาญา
อ้าวเหรอคะ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมาจริง ๆ อย่างกรณีนี้ที่ลูกสาวอ้างว่ามีคนมาทวงเงินเสียชื่อเสียงแบบนี้จะทำยังไงได้บ้างคะ
ตรงนี้แหละครับคือประเด็นที่น่าสนใจ คือถึงแม้ว่าลูกจะฟ้องพ่อแม่โดยตรงไม่ได้ตามกฎหมายครอบครัวนะครับ แต่ว่าถ้าข้อกล่าวหาเรื่องการหลอกลวงเอาเงิน หรือการนำรูปไปใช้โดยมิชอบเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงขึ้นมา แล้วก็สามารถพิสูจน์ได้
ค่ะ
การกระทำเหล่านั้นเองเนี่ยมันก็อาจจะเข้าข่ายเป็นความผิดทางอาญาแผ่นดินได้นะครับ อย่างเช่น ความผิดฐานฉ้อโกง หรืออาจจะเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ที่เกี่ยวกับการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้
อ๋อ ค่ะค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นกรณีแบบนั้นแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ลูกจะไปฟ้องแม่เองแล้วล่ะครับ แต่มันจะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ อย่างเช่นตำรวจ หรืออัยการที่จะเข้ามาสืบสวนสอบสวน แล้วก็ดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป
เข้าใจแล้วค่ะ คือถึงแม้กฎหมายครอบครัวจะมีข้อยกเว้นเรื่องการฟ้องร้องบุพการี แต่ถ้าการกระทำนั้นมันผิดกฎหมายอาญาอื่นๆ ก็ยังถือว่าเป็นความผิดอยู่ดี ไม่ได้หมายความว่าจะทำอะไรก็ได้
ถูกต้องครับ
มันก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่า ไม่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลจะเป็นยังไง จะเป็นแม่ลูกกันอยู่เป็นใครก็ตาม การเอาอัตลักษณ์เอาตัวตนของคนอื่นไปใช้ในทางที่มันอาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิด หรือสร้างความเสียหายเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่ควรกระทำอย่างยิ่งเลยค่ะ
แน่นอนครับแล้วเรื่องนี้มันก็สร้างความเจ็บปวดทางความรู้สึกให้กับทั้งสองฝ่ายเลยนะฮะ ทั้งฝั่งลูกสาวเองก็คงรู้สึกเหมือนถูกละเมิด ถูกหักหลัง ต้องออกมาปกป้องตัวเอง ปกป้องครอบครัวเล็ก ๆ ของตัวเอง
ค่ะแก่นของมันจริง ๆ ก็อยู่ที่มุมมองต่อการกระทำเดียวกันนี่แหละค่ะ ที่มันต่างกันสุดขั้วเลยระหว่างหลอกลวงกับแค่เล่นเกม
ครับผม
แล้วก็ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ กับฝ่ายลูกสาว บวกกับความซับซ้อนในแง่ของกฎหมายครอบครัวที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ครับ แล้วถ้าจะให้สรุปแบบเอ่อให้เห็นภาพชัดขึ้นว่า แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่
ค่ะ
ผมคิดว่าหัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ มันคือความรู้สึกพื้นฐานมากๆของมนุษย์เลยนะครับ คือความรู้สึกว่าถูกละเมิด ถูกก้าวล่วง เมื่อตัวตนหรือภาพลักษณ์ของเราเนี่ยถูกคนอื่นเอาไปใช้ โดยที่เราไม่ได้อนุญาต
อืม ใช่เลยค่ะ
ไม่ว่าคนที่ทำจะเป็นคนในครอบครัว เป็นคนใกล้ชิด หรือเป็นใครก็ตาม การกระทำแบบนี้มันสร้างปัญหา สร้างความรู้สึกไม่ดี แล้วก็อาจจะนำไปสู่ความร้าวฉานที่มันใหญ่โตได้เสมอเลยครับ
ซึ่งพอฟังแบบนี้แล้วเรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องเลยครับ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกันจริง ๆ จัง ๆ เลยว่า ในยุคสมัยที่การแชร์รูป การแบ่งปันข้อมูลส่วนตัวมันทำได้ง่ายมากๆ แค่ปลายนิ้วเนี่ย
ค่ะ
เส้นแบ่งที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ระหว่างการใช้รูปภาพกันอย่างเป็นกันเองภายในครอบครัว กับการนำรูปนั้นไปใช้โดยพลการ หรือนำไปใช้ในทางที่อาจจะสร้างความเข้าใจผิด หรือสร้างความเสียหายได้
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เมื่อความไว้วางใจพื้นฐาน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในครอบครัวเนี่ย มันถูกทำลายลงไปแล้ว เราในฐานะปัจเจกบุคคลเนี่ย มีความรับผิดชอบต่อตัวตนดิจิทัลของเราเองและของคนใกล้ชิดรอบตัวเรามากน้อยแค่ไหนกันแน่ แม้ว่าคนที่นำไปใช้จะเป็นคนในครอบครัวก็ตาม อันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ